สวัสดีค่ะ วันนี้ทำตะไคร้เหมือนเดิมนะคะ มาทำตะไคร้นะคะ ทำตะไคร้ส่งเหมือนเดิมค่ะ งานประจำทุกวันนะคะ ที่สวนหลังบ้านนะคะ บรรยากาศก็จะเขียวสดชื่นค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ที่เดิมๆค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะ ก็ได้ไปถอยดอกไม้มานะคะ 5 ถุงนะคะ 5 ต้น หงอนไก่ค่ะ ทำยังไงได้นะคะ ก็คนมันชอบนะคะ อยู่ในสวนเราก็ มีดอกไม้สีสันสดสวยนะคะ เพื่อความผ่อนคลายนะคะ safe zone ส่วนตัวนะคะ ไม่ต้องออกไปไกลนะคะ อยู่ในสวนนะคะ เงียบๆนะคะ อันนี้จะเป็นแพงพวยนะคะ แพงพวยบ้านเรานี่แหละค่ะ แต่ว่า เราเด็ดยอดเพื่อให้มันแตกพุ่มนะคะ ลองทำดูนะคะว่ามันจะ สวยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีดอกค่ะ ก็ลองทำ4กระถางนะคะ เดี๋ยวยังไงมีดอกแล้วเราจะมาอัปเดตให้ดูกัน นะคะ ว่าสีสันของเขาจะเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศเดิมๆค่ะ ที่สวนหลังบ้าน ก่อนกลับนะคะ ก่อนกลับออกไปจาก ในสวนนะคะ จะเอาตะไคร้ไปส่งเขานะคะ เราก็เลยแวะถ่ายให้ดูบรรยากาศในสวนนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝนเว้น2 วันแล้วนะคะ ที่ไม่ตก เสียงนกอยู่ในสวนก็ได้ยินเสียงนกเสียงธรรมชาติ เงียบสงบนะคะ ไม่วุ่นวายนะคะ ตะลิงปลิงของเรานะคะ ก็ดุกนะคะ ดกมากนะคะ นอนค่ะ ลงไปนอน เป็นพวงเลยค่ะ วันนี้ก็เอาดอกไม้มาปลูกนะคะ คุณนายตื่นสายนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าสวนด้านหน้าเลยนะคะ เราก็จะหาดอกไม้มาประดับนะคะ คุณนายตื่นสายของเรานะคะ เดี๋ยวคอยดูดอกนะคะ เพิ่งปลูกเมื่อเช้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัญชันนะคะ อัญชันซ้อน เดี๋ยวจะต้องเอาไม้มาปักทำค้างให้เขาขึ้นนะคะ เป็นพุ่มนะคะ ส่วนในรั้วยางเรายังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ ในรั้วยางนะคะ ก็จะหาดอกไม้มาปลูกเหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีต้นพันธุ์เลยค่ะ แต่ไม่แน่นะคะ อาจจะเอาหงอนไก่ที่ซื้อมา 4-5 ถุงนั้นมาลง เดี๋ยวคอยคิดดูก่อนค่ะ นี่นะคะ ทางเข้าสวนของเรานะคะ ทางเข้าสวนของเรา มีกังหันด้วย แต่กังหันยังไม่ได้ทำเสาให้เขาใหม่เลยนะคะ อันเก่ามันผุแล้วค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศด้านหน้าก็จะประมาณนี้ แล้วก็รั้วต้นไม้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไปดูตะไคร้นะคะ ตะไคร้3 เดือนแล้วนะคะนี่ อันนี้คือแนวเขตอีกแปลงหนึ่งนะคะ ค่ะ ตะไคร้3 เดือนนะคะเนี่ย ตะไคร้3 เดือนนะคะ กำจัดวัชพืชโดยการตัดหญ้านะคะ กำลังงามเลยนะคะ ส่วนข้างๆก็ยังเป็นป่าหญ้านะคะ ยังไม่มีแนวคิดนะคะว่าจะปลูกอะไรนะคะ ตะไคร้อายุ3 เดือนนะคะ ดูความสูงนะคะ ความสูงก็ประมาณเอวแล้วค่ะใบเขาสวยมากนะคะ ตอนนี้กำลังงามนะคะ ตะไคร้3 เดือนนะคะ ตะไคร้3 เดือน ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ ส่วนขี้เหล็กนะคะ เราก็ได้ตัดแต่งนะคะ เพื่อรอให้เขาแทงยอดนะคะ ขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ก็ตัดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ยอดกำลังออกค่ะ ค่ะ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ